สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆสวัสดีครับพรุ่งนี้แล้วนะครับฟุตบอลคิงคัพ ทีมชาติไทยจะเตะฟุตบอลคิงคัพที่สงขลาสนามติลสุรานนท์ที่ภาคใต้อ่า คิงคัพเนี่ยเมื่อก่อนนี้ยิ่งใหญ่มากผมจำได้เลยเด็กๆนี่เฝ้ารอคอยที่จะดูคิงคัพเพราะว่าเขาจะเชิญเชิญทีมชั้นนำมาไม่ว่าจะเป็นสโมสรชั้นนำผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทั้งมิดเดิลสโบรเอซีมิลานเชลซีวิมเมอร์ดันอะไรประมาณนี้ถ้าผมจำผิดรายการก็ขอโทษด้วยแต่ผมจำได้ว่าคิงคัพมันยิ่งใหญ่มากครับและทุกวันนี้ครับคิงคัพก็ได้เชิญเอาทีมชาติมาแข่งกันเพราะว่าสโมสรก็เดี๋ยวนี้เชิญยากกว่าทีมชาติเพราะว่าทีมชาติบางทีมอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ติด หนึ่งในสิบที่จะไปคัดบอลโลกโซนเอเชียอย่างเงี้ย ฟีฟ่าฟีฟ่าเดย์วันว่างๆก็ชวนทีม วันว่างๆเหมือนเรามาเตะด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ทาจิกิสถานและซีเรียครับโอ้โห พรุ่งนี้แล้วครับคู่แรกก็จะเป็นซีเรียกับทาจิกิสถานครับแข่งตอนสี่โมงครึ่งใครชนะก็จะเข้ามาเจอกับทีมชาติไทยที่เจอกับฟิลิปปินส์ครับตอนสองทุ่ม เสร็จแล้วครับคู่นี้ใครชนะก็จะไปเตะชิงชนะเลิศกันวันที่สิบสี่ ตุลาคมครับโอ้โหคิดนานไปหน่อย ใครชนะก็เข้าไปชิงชนะเลิศการใครแพ้ก็ไปชิงที่สามในวันที่สิบสี่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ การแข่งขันคิงคัพครั้งนี้ครับ ทีมอันดับโลกไม่ได้ต่างกันมาก และเราก็คงจะหวังแชมป์แหละครับเพราะว่า เริ่มต้นการแข่งขันจะหวังอะไรหวังที่สามที่สี่นี่เหรอไม่ได้ครับคิงคัพเราต้องแชมป์ครับ แข่งในบ้านเราด้วยพลาดแชมป์มาหลายครั้งแล้วครั้งนี้อิชิต้องทำให้คนไทยชื่นมื่นให้ได้นะจ๊ะ เอาใจช่วยจริงๆจ้ะสำหรับอิชิอิ ยี่สิบสามคนที่ติดทีมชาติชุดนี้มีใครกันบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ผู้รักษาประตูครับปฏิวัติคำไหมจาก True Bangkok United สรานนท์อนุอินจาก บี จี ปทุมครับและกรกฎพิพัฒน์ปนัดดาครับจากระยอง เอฟ ซี ครับกองหลังครับสุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือครับเฉลิมศักดิ์อักขีจากการท่าเรือเหมือนกันครับและสัสรักษ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ โจนาธานเข็มดีครับจากราชบุรี เอฟ ซี ครับอภิสิทธิ์โสราดาจากราชบุรี เอฟ ซี เช่นเดียวกันครับทรงวุฒิใคร่ควรจากเมืองทองยูไนเต็ดครับและเอเลียสดอเลาะจากบาหลียูไนเต็ด อีกหนึ่งคนครับมิคุรัตนิก มิเคลสันจาก โอ บี โอเดนเซ่ครับกองกลางครับประกอบไปด้วยอุรเทพป้อมพันธ์ทูแบงคอกครับชนาทิพย์สงกสิน บี จี ครับเจนศักดิ์วงกรก็จาก บี จี ครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับอุระเรดไดมอนด์ครับคณะคำยกจากเมืองทองยูไนเต็ดครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับชนรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรีครับ ชลบุรีอยู่ลีกสองก็ยังติดก็ถือว่าฝีเท้าต้องยอดเยี่ยมแน่เลยอิชิอิถึงได้เลือกมาครับ แล้วก็อนันต์ยอดสังวานจากลำพูนวอริเออร์ครับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์จากอุทัยธานี เอฟ ซี ครับกองหน้าครับประกอบไปด้วยสุภชัยใจเด็ดครับ จากบุรีรัมย์สุพนัทเหมือนตาจาก โอ เอส ลูวินและประเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดเฮ้ยไม่มีเจ้าแซกเหรอ พี่ชายของ สุพนัทน่ะ เออแล้วก็ไม่มีธีรศิลป์ไม่มี อ่าไม่มีไม่ไม่มีโกอุ้มแล้วก็ไม่มีสารัต ก็คือเป็นเจนใหม่เลย สิบเอ็ดคนที่คาดว่าน่าจะลงสนามพรุ่งนี้เป็นใครบ้างก็ยังไม่รู้นะครับแต่ผมจะเดาๆให้ฟังว่าจะตรงใจเพื่อนๆไหมส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยโค้ชก็เป็นโค้ชคนใหม่ จะเป็นรายการแรกที่เขาได้คุมทีมชาติฟิลิปปินส์ครับและฟิลิปปินส์ครับรู้เขารู้เราครับเขาเล่นอยู่ในไทยลีกหลายคนมากหลายคนหลายคนผมก็จำไม่ได้หรอกว่ามีใครบ้างก็มีฟรานเชสกาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมีหลายคนครับเขาก็รู้สไตล์การเล่นของเราเป็นอย่างดีและโค้ชเขาครับกาเปยาส ชื่อนี้เปล่าอ่ะ เขาอ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเพิ่งโดนแต่งตั้งมาใน อัลเบิร์ตคาเปยาส โค้ชคนเก่าโดนไล่ออกไปและเขาจะเป็น คิงครับจะเป็นงานแรกของเขาครับเขาเนี่ยเคยคุมทีมไม่มีคุมทีมชาติชุดใหญ่มาเลยนะเขาคุม เดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ บาร์เซโลนาบีเป็นเป็นมือขวาในทีมบาร์เซโลนาบีนะครับไม่ใช่บาร์เซโลนาทีมใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นมือขวาครับแล้วก็ไปคุมทีมสโมสรอีกไม่ว่าจะเป็น หลายทีมในจีนใน อิสราเอลแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับ โค้ชเขาก็คุมทีมในยุโรปมาเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็มีฝีมือในระดับหนึ่งแต่เขายังไม่เคยคุมทีมชาติแค่นั้นเองครับอิชิก็เหมือนกันครับห้านัดที่ผ่านมาครับเราก็แพ้แค่ ญี่ปุ่น เกาหลีซึ่งเราก็สู้ยากก็อย่างที่รู้รู้กันจีนเราก็เสมอได้ ใน เอเชียนคัพเราก็ตกรอบอย่างน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วคิงครับคราวนี้ครับ หวังเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับนอกจากแชมป์นอกจากแชมป์เท่านั้น เพราะว่า แข่งในบ้านเราและอันดับโลกก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างกันมากถึงจะดูห่างระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ร้อยร้อยกับร้อยสี่แปดแต่ เราน่าจะชนะฟิลิปปินส์ได้ครับและน่าจะเข้าไปชิงกับ ถ้าผม ถ้าผมเป็นคนดูบอลนะผมว่าซีเรีย ผมว่าซีเรียนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันดับโลกใครเขาดีกว่ากันแต่ว่า ซีเรียดูชื่อชั้นน่าจะดีกว่าอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะขอให้ชนะฟิลิปปินส์เข้าไปก่อนและ จะเจอใครถ้าจะเป็นแชมป์มันก็ต้องชนะได้หมดครับ สิบเอ็ดตัวจริงที่ผมคาดว่าน่าจะลงในสนามนะครับน่าจะเป็น ปฏิวัติคำไหมเนี่ยเป็นโกอยู่แล้วผู้รักษาประตู คู่กองหลังน่าจะเป็นดอเลาะกับ โจนาธานเข็มดีแบ็คขวาก็จะเป็นเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันแบ็คซ้ายไม่มีโกอุ้มก็ต้องเป็นศศลักษณ์ไหประโคนนะ คู่กลางก็จะเป็น วีรเทพป้อมพันธ์กับ กสิทธิ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยชื่ออะไรวะลืมชื่อไปแล้ววรชิตวรชิตอ่าวรชิตคู่กับวีรเทพป้อมพันธ์ครับส่วน ตัวรุกสามคนครับ ตรงกลางเบอร์สิบก็ต้องเป็นเจชนาทิพย์สงกสินครับซ้ายเป็นเอกฤทธิ์ปัญญาขวาเป็น เจริญศักดิ์วงกรหน้าเป้าจะเป็นใครได้ละจ้านอกจากสุภชัยใจเด็ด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  ชนะครับกับฟิลิปปินส์เนี่ยเราชนะอยู่แล้วครับแต่ชนะเท่าไหร่แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าไม่ชนะก็ไม่ได้แชมป์ไงต้องไปชิงที่สามและถามว่าถ้าชิงที่สามใครจะดู เอาเราพูดกันตรงๆสมมติว่าเราไปสมมุติสมมุตินะแข่งกับฟิลิปปินส์ แพ้ลูกจุดโทษเขาอ่ะสมมุติแพ้ลูกจุดโทษปุ๊บเป็นชิงที่สามกับ ซีเรียทาจิกิสถานมีคนดูไหมมีไอ้มีดูอ่ะมีดูผมก็คงจะดูแหละแต่มันก็จะไม่มันและไม่ตื่นเต้นเพราะฉะนั้นแล้วครับกับฟิลิปปินส์ต้องใส่ให้ยับต้องใส่ให้ให้โดนและไปชิงชนะเลิศ มันจะชนะไม่ชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เจอกับฟิลิปปินส์ก็ต้องใส่เต็มที่ไว้ก่อนและต้องชนะแบบสวยงามด้วย โค้ชคนใหม่เขาเพิ่งมายังอะไรก็ยังไม่ลงตัวไม่ลงล็อกเพราะฉะนั้นแล้วครับอิชิครับ นัดนี้ครับจัดไปเต็มๆครับบุกตั้งแต่ต้นเกมไปเลยแข่งในบ้านเราด้วย เออชนะแน่นอนครับฟันธงเกิน สามหนึ่ง ทีมชาติไทยจะชนะ ฟิลิปปินส์ไปสามประตูต่อหนึ่งขอฟันธงและซีเรียกับทาจิกิสถานซีเรียจะชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง แล้วอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับทีมชาติไทยไทยแลนด์สู้สู้ นี่ผมตั้งใจใส่เสื้อ แฮชแท็ก strong มาเลยนะครับแฮชแท็กแบบแข็งแกร่งเนี่ยเพื่อส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยใจเราต้อง strong strong แปลว่าอะไรจ๊ะแข็งแกร่ง สวัสดีจ้ะ